เมื่อเที่ยงคืนผ่านไป ความเงียบในบ้านหลังเก่าของนาที ก็ถูกทำลายด้วยเสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างรุนแรง นาทีที่กำลังหลับอยู่นั้นสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงการสั่นสะเทือนของมัน แสงจันทร์ที่ส่องผ่านหน้าต่างเพียงเล็กน้อย ไม่เพียงพอที่จะทำให้เห็นอะไรได้ชัดเจน แต่เสียงเคาะนั้นยังคงดังไม่หยุดหย่อน นาทีลุกขึ้นจากเตียงอย่างช้าๆ พยายามฟังเสียงนั้นมาจากทางไหน มันดังมาจากประตูหน้าบ้าน เขาเดินไปเปิดประตูอย่างระมัดระวัง หัวใจเต้นแรงจนเกือบจะได้ยินเสียง นาทีหยุดอยู่หน้าประตู มือสั่นเทาเมื่อจับลูกบิดประตู ลึกๆแล้วเขารู้สึกว่าไม่ควรเปิดมัน แต่ความอยากรู้อยากเห็น เขาหายใจเข้าลึกๆและหมุนประตูออก ประตูถูกเปิดออกและสิ่งที่นาทีพบเห็นนั้นทำให้เขาต้องหยุดหายใจ ไม่มีใครอยู่ข้างนอก แต่พื้นหน้าบ้านกลับเต็มไปด้วยของเล่นเก่าๆหลายชิ้นที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มีตุ๊กตาผ้าตัวหนึ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษ มันมีหน้าตาเหมือนลูกสาวคนเดียวของเขาที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน นาทีรู้สึกว่าเลือดในกายของเขาเย็นลง เขาจ้องมองตุ๊กตานั้นไม่วางตา มันมีรอยยิ้มที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ และดวงตาที่เหมือนจะมองเขาได้ นาทีรู้สึกถึงความหวาดกลัวลึกๆ แต่ก็ไม่สามารถหันหลังกลับไป เขาค่อยๆยื่นมือไปหยิบตุ๊กตานั้นขึ้นมา และเมื่อเขาสัมผัสตุ๊กตานั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดังมาจากด้านในของบ้าน เขาหันกลับไปมองตุ๊กตาในมือ และเห็นว่ามันเริ่มเคลื่อนไหว มือของตุ๊กตานั้นยกขึ้นชี้ไปที่ประตูห้องนอนของเขา นาทีรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้อีกต่อไป มีบางอย่างที่อยู่ที่นี่กับเขา บางอย่างที่เขาไม่สามารถเห็นได้ แต่สามารถรู้สึกได้ถึงความเย็นและความมืดมิดที่มันนำมา เขาเดินไปที่ห้องนอนด้วยความกลัว แต่ก็มีความหวังว่าจะได้พบความจริงที่เขาตามหา นาทีเปิดประตูห้องนอนออก แสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านหน้าต่างเล็กๆ ทำให้เห็นเงาของตัวเองบนพื้น ห้องนอนที่เคยเป็นที่พักผ่อนกลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว มีลิ้นชักที่ถูกล็อกไว้ใบหนึ่ง ซึ่งเขาไม่เคยเห็นมาก่อนในห้องนี้ นาทีเดินไปเปิดลิ้นชัก เขาลองดึงมันออก แต่ลิ้นชักนั้นไม่ยอมเคลื่อนไหว มันเหมือนว่ามีบางอย่างถูกซ่อนอยู่ข้างใน นาทีมองไปรอบๆ และเห็นกุญแจเก่าวางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง มันเป็นกุญแจที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเช่นกัน แต่มันดูเหมือนจะเข้ากับล็อกของลิ้นชักนั้นได้ เมื่อเขาใช้กุญแจนั้นเปิดล็อก ลิ้นชักค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆ และสิ่งที่นาทีพบนั้นทำให้เขาต้องกลืนน้ำลายลงคอ มันเป็นสมุดบันทึกเก่าๆ ที่มีชื่อของลูกสาวของเขาเขียนอยู่บนปก นาทีเปิดสมุดบันทึกออก และเขาพบว่ามันเต็มไปด้วยข้อความที่เขียนด้วยลายมือของลูกสาวของเขา มีรูปวาดและเรื่องราวที่เธอเขียนเกี่ยวกับตุ๊กตาที่เขาเพิ่งเห็นหน้าประตู ข้อความเหล่านั้นเล่าถึงตุ๊กตาที่มีชีวิตและสามารถพูดคุยกับเธอได้ ตุ๊กตาที่เป็นเพื่อนกับเธอในคืนที่เหงาๆ และตุ๊กตาที่สัญญาว่าจะพาเธอไปยังโลกที่มีแต่ความสุข นาทีรู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นช้าลง เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวของเขา ตุ๊กตาตัวนั้นหายไปจากที่เดิม นาทีรู้สึกว่าอากาศรอบตัวเย็นลงอย่างกระทันหัน และเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังมาจากห้องที่เขาไม่เคยรู้จัก ห้องที่ไม่เคยมีอยู่ในบ้านหลังนี้ นาทีเดินตามเสียงนั้น และเมื่อเขาเปิดประตูนั้นออก เขาพบว่าตัวเองอยู่ในโลกที่แตกต่างออกไป และโลกที่เต็มไปด้วยสีสันและความสุข แต่ก็มีความมืดมิดแฝงอยู่ นาทีเห็นลูกสาวของเขายืนอยู่ท่ามกลางตุ๊กตาที่มีชีวิตทุกตัว และเธอยิ้มให้เขา เมื่อนาทีเข้าใกล้ลูกสาวของเขา เธอหันมามองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เขาไม่สามารถอ่านได้ มันเป็นสายตาที่ผสมผสานระหว่างความสุขและความเศร้า ความหวังและความกลัว นาทีรู้สึกว่าเขากำลังมองลูกสาวของเขาในแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน พ่อ เธอเรียกเขาด้วยเสียงที่เบาและหวาน พ่อมาที่นี่ได้ยังไง นาทีไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรเธอดี คำถามของเธอทำให้เขาต้องคิดถึงทุกสิ่งที่เขาทำเพื่อพยายามหาเธอ ทุกความพยายามที่ล้มเหลว และทุกความเจ็บปวดที่เขาต้องทนทุกข์ที่ไม่มีเธออยู่ พ่อมาที่นี่เพื่อหาลูก พ่อไม่เคยหยุดคิดถึงลูกเลยนะ นาทีตอบเธอด้วยเสียงที่สั่นเครือ เธอยิ้มให้เขาและนั่นทำให้เขารู้สึกว่าทุกอย่างที่เขาทำมานั้นช่างคุ้มค่า เธอจับมือของเขาและนำเขาไปยังตุ๊กตาทุกตัวที่รวมตัวกันอยู่ พวกมันล้อมรอบพวกเขาและเริ่มร่ายรำเป็นวงกลม นาทีรู้สึกว่าพลังงานที่แปลกประหลาดกำลังไหลผ่านร่างกายของเขา นาทีเห็นโลกที่เคยอยู่เริ่มเบลอ พ่อ พ่อสามารถอยู่ที่นี่กับหนูได้ถ้าพ่อต้องการ เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง นาทีรู้สึกว่าเขาอยู่ตรงจุดแยกระหว่างทาง ถ้าเขาเลือกที่จะอยู่ที่นี่ เขาจะได้ใช้ชีวิตกับลูกสาวของเขาตลอดไป แต่ต้องทิ้งโลกที่เขารู้จักไว้ข้างหลัง และถ้าเขาเลือกที่จะกลับไป เขาอาจไม่มีโอกาสได้พบเธออีก นาทียืนอยู่ท่ามกลางตุ๊กตาที่ร่ายรำ มองไปที่ลูกสาวและการตัดสินใจของเขา ความรักที่เขามีต่อเธอทำให้เขาต้องการอยู่กับเธอที่นี่ แต่สัญชาตญาณของเขาบอกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง พ่อจะอยู่ที่นี่กับลูก นาทีพูดด้วยเสียงที่แน่วแน่ ลูกสาวของเขายิ้มอย่างมีความสุข และตุ๊กตาทุกตัวก็เริ่มร่ายรำอย่างรวดเร็ว แสงสว่างจากพวกมันเริ่มสว่างขึ้นจนนาทีต้องหลับตาลง และเมื่อเขาเปิดตาขึ้นอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองอยู่ในห้องที่มืดมิดและเย็น ไม่มีลูกสาวของเขา ไม่มีตุ๊กตาที่มีชีวิต มีเพียงเขาและสมุดบันทึกที่เขาถืออยู่ในมือ หน้าสุดท้ายของสมุดบันทึกมีข้อความที่เขียนว่า พ่อคะ อย่าเชื่อมัน มันไม่ใช่หนู นาทีรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่แท้จริง เขาเข้าใจแล้วว่าเขาถูกหลอกให้เข้ามาในโลกใบนี้ และตอนนี้เขาติดอยู่ที่นี่โดยไม่มีทางกลับ นาทีพยายามหาทางออก แต่ทุกครั้งที่เขาเปิดประตู มันก็นำเขากลับมายังห้องเดิม ความมืดมิดเริ่มกลืนกินจิตใจของเขา และเสียงเคาะที่เขาเคยได้ยินก็เริ่มดังขึ้นในหัวของเขาเอง เขาตระหนักได้ว่าเสียงเคาะนั้นไม่ใช่การเรียกจากลูกสาวของเขา แต่เป็นการเรียกจากความมืดที่ต้องการให้เขาอยู่ที่นี่ตลอดไป